อ้าว cutscene เกือบกดอัดไม่ทันแล้วตะกี้
อุ้ย
อัดอยู่เปล่าโอเคอัดอยู่
โอ้อะไรโบรุงยังโฟเอ้ยนั่นไง elmira คนที่ติดเชื้อเนี่ย
ไอเนี่ยเหรอ
คนที่ติดเชื้อ เนี่ย
อ๋อเอฟ
คนที่
คือในเกมนี้ elmira คือผู้ติดเชื้อเหรอกูนึกว่าผี
น่าจะใช่เพราะมันเป็นคนสีผิวซีดหน้าตาดำ
โอ้ย
ขอบตาดำ
อีอ่ะ
ไอ้บอลร้อง
ว่าเธอตายไปแล้ววะ
อัมเมล่าบทที่สอง
ผู้ที่จำไม่ผิด
โดยสตูดิโอกระดาษวาดภาพ
ไอ้บอลไอ้บอลตกใจอะไร ไอ้บอลตกใจอะไร
ไอ้เปิดมาก็เอากูแล้ว
ของ
เปิดมาก็เอากูเลย
ของผมยัง loading อยู่เลย
เธอตายแล้ว เธอตายแล้ว
โอเค อะไรเนี่ย โอเคอ้าว
เก็บไฟกับพริกเสียงดัง
อ้าว
บอก
อ๋ออ๋ออ๋อมันซ้อนตัวตะกี้ตัวซ้อนกันกูนึกว่าหายไปคนนึง โอเค
โอ้
ค้นหาแหล่งกำเนิดแสงคืออะไรวะ
อุ้ย เขาทำหลอด stamina มาดีว่ะรอบนี้ ค้นหาแหล่งกำเนิดแสงนะ
เฮ้ยเอาโคมไฟได้มาเอาโคมไฟกันก่อนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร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 เอ้ย
อุ้ยแต่ตา
อุ้ย นี่
อุ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
กูกูนึกว่าแฟดใน Valorant ไอ้สัส
เหี้ย
โอเค
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังไฟดับได้นะมี
อะไรขวา เฮ้ย
เวลาไฟ
อ๋อนี่ปะ
เฮ้ย
ถ้าถ้าไฟดับเราก็ต้องมาเติมเทียนอะไรแบบนี้ปะมันจะมีตามทางอะไรอย่างงี้ปะ
เออใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูก
ไม่ ตอนแรกอ่ะตอนแรกคอใช่ไหมอันนี้เสียงคอเลยอันนี้เสียงคอ
อะไร
เอ้ยมันมีให้อ่านด้วยเดี๋ยวผมอ่าน
อะไรกัน
เฮ้ยอย่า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 เลย
พอเหอะพอเหอะไม่ไม่ต้องอ่านเถอะไอ้เหี้ยยาวด้วยอันเนี่ย ไปเราไปหาอย่างอื่นต่ออ๋อเนี่ยมันมันมีหลอดไอ้
อ่านมันจะไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเลยนะเว้ย
หลอดไฟอยู่ เราไม่จำเป็น <laughs> เราเราเน้นผ่านไม่เน้นเรื่อง
ทำไม
เอออ่านหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคมาแหละ
อ่านได้โอเค
เออ เสียงกูเริ่มหายแล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอาตะเกียงมาจากไหนกันเนี่ย
ไอ้หน้าหลุมศพอะ
อย่าเพิ่งไปกันนะที่จบกันไว้
อ้าวเร็วมาไปแล้วอะ
สองกรกฎาคมถึงจานละดา
ไม่ไม่ไม่มันมันไม่มีทางไปอะ
สิบเก้ากรกฎาคมพศสองสี่สามเก้า พบ portal ประหลาดกว้างยี่สิบสี่นิ้วสูงสองเมตรประตู portal งง
กุญแจรอผมเลยแต่ผมแบบ
ทำจาก ภายในพบสีแดงมีจุดดำคล้ำเรืองแสงไม่ใช่สิ่งใดๆในโลกนี้ที่มาไม่แน่ใจและไม่รู้ ว่าที่อยู่ ที่มา นานแค่ไหนแล้ว ข้อสรุปไม่ใช่ว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าของมนุษย์แหล่งกำเนิดค้นพบช่องใหม่ ช่องเปิดใหม่ ซึ่งมี ซึ่งจะต้องมีการทดสอบเพิ่มเติม เพื่อดูว่ามันปลอดภัยแค่ไหน และมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน มีเล่มที่สองด้วย
พอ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 ก่อนพอก่อนเดี๋ยวเกมแม่งจะยาว
<laughs>
เออตะกี้สังเกตว่าตะกี้สังเกตว่าพอเติมเทียนแล้วอ่ะไอเทียนที่อยู่บนพื้นอ่ะมันจะหายไปด้วย
ในเรื่องประมาณ
แปลว่าเราไม่สามารถ
อีพี
เราไม่สามารถสแปมเก็บเทียนได้สินะ
มันให้หากุญแจอ่ะแต่เดี๋ยวผมมาไปหากุญแจรอผมเลยเดี๋ยวผมเอามา
แอดลอดอยู่ประตูไหนอะ
โอเค
ซ้ายขวา
ไม่มีอะไรมาก มันแค่พูดปัญญาอ่อนบิดเบือนบิดเบือนอะไรของมัน
เอ้ยแอดลอดอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ นั่นสิ
<laughs> เอาอีกแล้ว ไอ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 ผีมัสเบลโลคนนี้
ผมเอ๊ะคุณเดี๋ยวผมนะกุญแจรอผมเลย ผมอยู่บริเวณแถวแถวข้างกำแพงอ่ะ
โอ้ยอะไรมันใหญ่ๆวะเนี่ย
อุ้ยใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยไอ้นี่ไงแต่ เอ้ยแล้วนี้หัวคาทูรูอะไรเนี่ยอ้าวเก็บได้ด้วย
ไหน
ฮะเก็บได้ด้วย
เออหัวคาทู
ไหน
หัวกะโหลก
รู
หัวหัวกะโหลก
ไป
โลโลจูสุโทกา
ไอหัวเนี่ยเหรอกุญแจ
เดี๋ยวมีอะไร อะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะผ้าคลุมผ้าคลุม
มีอะไร มีอะไร ผ้าคลุมอะไรไหน
อ่ะไหน
เนี่ย เห็นเปล่า
ไหนวะ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
อ๋อ มันคือก้อนหิน มันคือก้อนหินน่ะเนี่ยเนี่ย
เอ้าเก็บได้เอ้าไอ้เหี้ยในเกมนี้อะไรอะไรก็เก็บได้ปะเนี่ย
ฉันมีเพียงที่เดียวจะที่จะไป
อ่ะเดี๋ยว
ตอนนี้ อย่าบอกนะว่าเรา
อ๋อ ทุบนะอ้าวยังไม่ทันได้ทุบเลยแอลเอ้ยอย่าบอกนะว่าแอดลอดแม่งไปทุบก่อนนะ
อ้าว ได้แล้วล่ะได้ที่ผมเองเลยล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วอย่างนี้คนดูจะได้ดูอะไรไหมเนี่ย <laughs> คนดูจะได้ดูอะไรปะเนี่ย
แล้วดี
แอลลอดรีบอ่ะแอลลอดรู้ทุกอย่างแอลลอดคือพระเจ้า
แล้วไอ้หัวกระทูรูทำอะไรได้วะตะกี้ยังไม่ได้ลองทำอะไรเลย
ถ้าจะให้ทำอะไรต้องตัดด้วย
อ๋อเหมือนว่าไอ้ของในเกมนี้มันจะมีอันนี้ปะมันจะมีไฟแดงๆเหมือนไอ้สองอย่างตะกี้ที่เราเห็นอะ
เหี้ย
มันจะมีไฟแดงๆบอก
เอ้า มันไม่เอามาด้วยอ่ะ
น่าจะใช่
หัวกระทูรูอ่ะ
ใช่แต่โหลดนานชิบหายเลยอะไรเนี่ย ทำไมมันโหลดนานจังวะ
เอ้าแล้วทำไมเรามานอนใต้ เอ้ยเฮียอะไรน่ะ อย่าบอกนะว่าเรามาโลกมิติอื่นแล้ว
อ้าวโหลดเสร็จกันแล้วเหรอ
โอ้
กูยังโหลดไม่เสร็จเลยใจเย็นอย่าเพิ่งไปไหนนะ
เอาได้อยู่
โหลดยังไม่เสร็จเลยอะ
สุดยอด
อืมขอยกไม่เสร็จเลย
สุดยอดแล้วก็
แกกูยังโหลดไม่เสร็จเลย โอเคโหลดเสร็จละ
ยอดแล้วออก
เอ้ยอะไรนี่ เรามาอยู่ในรูฮิใครเนี่ย โอ้ย
รูรูต้นไม้มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่โลกมนุษย์นะ
อ้าวเดี๋ยวอันนี้กูคานอยู่เหรอ
ที่นี่
กูคานอยู่ปะ
ที่นี่ไม่ใช่โลกมนุษย์นะมอน
อ่ะอันนี้กูคานอยู่ปะ
เออใช่มึงคานอยู่
เอ้ยกดปล่อยคานยังไงนี่
ใช่ ฉันต้องขยี้ใต้นี้
เฮ้ย
ครับ
ปล่อยคานไงวะ
ขยี้
เอาหัวกะโหลกห้าอันไปวางตรงแท่น โอ้
โอเคเอาหัวกะโหลกห้าอันไปวางตรงแท่น
อ๋อโอเค กดกด C คาน โอเคโอเค กูก็ว่าอยู่ เอาอะไรนะ หัวกะโหลกเหรอ
เฮ้ย มันมีทุกที่เลยที่แม่งมีอุโมงค์แปลว่ามันจะมีผีไล่เราแปลว่าอุโมงค์ให้เราเอ็ด
โอ้โอเค อย่างนี้นี่เอง ถ้าตะเกียงหมดมันมีมันมีผลอะไรหรือเปล่า เหมือนเจอกระดาษฮะอะไรมันลอยๆอยู่อะดวงวิญญาณเหรอเฮ้ย สัตว์ตกใจหมด อ๋อ นี่ไงมีแผนที่ มีแผนที่บอก โอเค โอ้มันมันบอกจุด
ใช้แผนที่ด้วยเหรอ
ใช่ มันบอกจุดที่มีหัวกะโหลกด้วย
ทำไม มึงเจอแล้วเหรอทำไมกูยังไม่เจอ
มันมันอยู่ไอ้ตรงต้นไม้นี่แหละ
เอ้ยเดี๋ยวไปไหนกันแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราออกออกตามหาวันพีซอยู่ตอนเนี้ย
กูว่าพี่ตอนนี้หาหัวกะโหลกอยู่
เสียงอะไรอ่ะ
กะโหลกกำลังจะไล่ผม
เสียงกูเดินเหรอ เจออะไรบนพื้นด้วยเอ้ยเจออะไรเนี่ย
ไม่รู้
ฉันจะต้อง
ตัวอะไรบินไปอะ
เอ้ยผมเจอแล้ว
กลับมาที่นี่ภายหลัง อ๋อ เหมือนว่าวางหัวกะโหลกเสร็จน่าจะมาทำอะไรตรงนี้ต่อ แต่ตอนเนี้ย เจอกี่อันแล้วอ่ะ
เนี่ยกูเจอไอ้ที่มันคืออะไรอ่ะอันสีแดงๆอ่ะ
คัมภีร์ไบเบิลป่ะ เฮ้ย
มันทำอะไรไม่ได้เลย
แกยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
ตอนเนี้ยแอดลอดแม่งเกมไวคนเดียวเลย ไม่สิตอน
ตอนนี้เดินไปไหนตอนไหนแล้วไม่
อ๋อ เราอยู่ ในแผนที่ เอ้ย นี่ไงมันมีรูปร่างผีบอกอยู่ มันมีตัวหัวกะโหลก แต่ว่านะ เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ต้นไม้กลับหัว
โอ้ย
อะไรเอออะไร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  เจออะไร
ไอ้คนสแกร์ผม
โดน jump scare เหรอ
ใจโดน jump scare
ผมว่าเรา
โดนเพื่อนตัวเอง
อ่ะโดน jump scare โดยเพื่อนตัวเอง เอ้ยมันมีทางลง ไอ้พศมึงไม่ได้มากับกูเหรอกูก็นึกว่ามึงมาด้วย
เดี๋ยวก่อนนะมันมัน open world ขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี
กูไม่รู้มันอยู่ไหนกูไม่อยากไป
นี่มันเปิด เปิดโลกใหญ่มาก
เนี่ยมึงไม่รู้มึงไม่บอกกูว่ามันอยู่ไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ากูอยู่ไหน ไอ้ไฟแดงๆนี่คืออะไรวะ
อืม
มันหรือว่ามันเป็นไอ้ไฟแดงๆนี่คือแบบบอกจุดว่ามันมีหัวกะโหลกตรงไหน แต่ว่าที่เราไม่เจอเพราะว่ามันมีคนเก็บไปแล้ววะ เนี่ยใช่ปะ
นั่นสิ
ไม่เจอว่ะ
ตายไม่เสียหายนะตายไม่เสียหาย
ไอ้พวกโยไคพวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องอะไรเปล่าวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยซาตานอะไรเนี่ย
อ๋อ
ดูเหมือนว่าเกมจะนานอีกแล้ว
ผมก็เลยยืน
เฮ้ยซาตานอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ หินซาตาน เดี๋ยวนะอย่าบอกนะเฮ้ย
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
วางหินวางไอ้ศิลาจารึกไอ้ไอ้สีแดงที่กูโชว์ให้อ่ะ ตรงใจกลาง เอ่มซากุระ
เอ้ยกูเจอซากุระพอดีเลย
เออเนี่ยแหละแท่นซากุระที่กูบอก เนี่ยกูเอาไอ้สีแดงๆมาวาง
ตะเกียงกูหมดแป๊บนึง เติมตะเกียงก่อน
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเจออะไรอ่ะ
เอาไอ้สีแดงๆมาวางเหรอ
เออแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย
มีโยไคหน้าตาประหลาดด้วย
เมื่อกี้ผมเจออะไรเป็น
ไล่เลย
กระบาดอ่ะ
ค้นหาและวางกะโหลก
โยใคร
monster บนเสา ศูนย์ทับห้า
ห้าอัน อ๋ออันนั้นแหละ
ห้าอัน
จะบอกนะว่าเราต้อง
ไอ้คัมภีร์แดงๆที่
หยิบกะโหลกไอ้พวกนี้
เออว่ะหรือว่าไอ้พวกนี้วะ เอ้ย
เออ
อะไร
กี่อันนะหนึ่งสอง
เดี๋ยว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 
เอ้ย ห้าพอดีด้วย
อะไร
ห้าอันพอดี
ไม่ตะกี้มันพื้นสั่นอะไรอ่ะ
ไหนมึงอยู่ไหน
ผมไม่รู้
มันมีพื้นสั่น
เดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกรอบนึงว่าตรงอุกกาบาตนั้นมันมีอะไร
แล้วเราจะเก็บยังไงอ่ะ
การที่เจ้านั้นเห็นภารกิจอันใหม่โผล่มามันบอกได้แค่อย่างเดียวว่าถึงเวลาไล่ล่าแล้ววิ่งไปที่ที่ทำได้
นี่
ถึงเวลาไล่ล่าเอ้ยอะไรโอ้ยอะไรวะน่ะไซเลเดต <laughs> ไซเลเดตนั่นน่ะ อันเบิ่มเบิ่มมันน่ะนะ
โอ้อันบบเลย ขี้ก้างแมน
เอ๊ะมันอาจจะเห็นผมเป็นพี่น้องเดียวกันก็ได้นะ
อ๋อเราต้องไปเก็บจากปีศาจเลย
ใช่เหรอ
เก็บจากปีศาจเดี๋ยวตรง
เราต้องพุ่งเข้าหาปีศาจเลยเนี่ย
เก็บจากปีศาจเลยเหรอ
โคตรเวอร์โคตรอันตราย
มัน มันต้องมี
ปีศาจมันเป็นโครงกระดูกปะ
มันต้องมีเครื่อง
ใช่มันเหมือนเป็นโครงกระดูก นี่ไงเสียงฝีเท้ามัน ไอ้พวกนี้มันเก็บยังไง
มันต้องมีเครื่องมืออะไร
เออมันต้องมีเครื่องมือเปล่า
อืม เดี๋ยวผมต้องย้อนไปดูตรงอุกกาบาต
เอ้ยเอาแล้วไงเรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่ผมเจอเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด
<laughs> มันมีรูปทรงที่ประหลาด ฉันแล้วพบสิ่งที่เหนือจินตนาการ
อันนี้ที่เดิมปะเนี่ยหรือว่าคนละที่กัน
ฉันแล้ว
เอากลับมาที่เดิม
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อรูปร่างผี แต่เราจะเก็บไอ้นี่ยังไง
อันนี้แหละคือผี ต้องแต่ผีก็ผีมันถืออยู่
ผีมันถืออยู่เหรอ เรา
โอ้โห
ต้องหาผีแต่ว่าผีมันอยู่ไหน
เอาม่อนอยู่ไหนอะ
เอ้ยกูเจอแอดลอด
ม่อนม่อนอยู่ไหนอะ
<laughs> แล้วแม่งวิ่งพุ่งเข้าหากูเลยแอดลอด โอเค
อยู่ไหนอะ
เป้าหมาย
เจอ
เป้าหมายมีไปพุ่งชน
<laughs> เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ว่าแต่แกอยู่ไหน
ผมผมมี
โอ้ยหี
อีเอ้ยเอ้ยเอ้ยผีผีผีไม่ใช่
ผมมีกระโหลก ผมมีกะโหลกผมมีกะโหลก
เอามาจากไหนอะเอามาจากไหนอะ
ตัวมึงดำอ่ะกูแยกไม่ออก
ตามมาตามมา
เอามา เอามาจากไหนอะ
นี่ไงล่ะบ้านได้
เอ้ย
โอ้โหผีมันอยู่แถวๆผมอะ
อุ้ยอะไรมันแดงๆเนี่ย
อ่าคือ แต่ว่าเต็นท์อยู่ไหนวะกูลืม
เก็บมาจากเต็นท์เหรอแปลว่ามีเต็นท์ก็ต้องมีบ้านในแผนที่มันบอกว่ามีเต็นท์มีบ้านอยู่
ครับเต็นท์มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่โอ้ผมอยู่ในบ้านผมอยู่ในบ้าน
เออเว้ย
และผีก็อยู่แถวๆบ้านด้วย
เฮ้ยแอดวานซ์คนทีผมว่าผิดทาง
เอา <laughs> มาผิดทาง โอเค
มันมันสั่นไม่หยุดเลย
เดินตรงไปปะ เอาแล้วไงตอนนี้แกกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
เอากูหลงหา
เดี๋ยวก่อนนะ
อ้าว
กูเพิ่งเดินมา
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
หลงทาง
ทำแบบนี้ทำไมผีติด
โอเคตอนนี้เราอยู่ไหน
นี่เหรอ ไม่ผมพยายามหาอยู่เฮ้ยโอ้ยกูตกใจ
อะไรอะไรอะไรแม่งเจออะไรกันกูไม่เจอเลยเนี่ย
นั่งนั่งดูผีเดินติดอยู่อะ
นั่งดูผีเดินติด เอ้ย
รอกูด้วยดิ
ได้เดินตาม
ได้ยินเสียงฝีเท้าไหม
ไม่ได้ยิน
เสียงฝีเท้าหนักๆอะ
ใช่ใช่ใช่มัน มันเดินติดอยู่มันเดินติดอยู่อยู่แถวๆบ้าน
แต่ว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ย ใช่ใช่ใช่
เสียงพี่ที่
ใกล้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 ๆนี้โอเค จอสั่นใกล้ใกล้ๆนี้ใกล้ใกล้ๆนี้ เอ้ยนี่ไงเจอละ เอ้ยนี่ไง
ไหนวะ
ไหนเห็นปะตัวดำๆเลยนะเป็นเส้นเลยอะ
มันเดินติดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมมาแล้วแก
นั่นไง
สวัสดีจ้ะ
หวัดดีจ้ะนี่เห็นไหม
สวัสดีจ้ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันเดินแล้ว
เอ้ยมันมีชั้นใต้ดินนี่นา เอ้ย
ผมตายเพราะหัวกะโหลกที่หายไป
อ้าวเรียบร้อยหัวกะโหลกหาย
เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ
อ้าวเออมันนั่นนะ <laughs>
อ๋อมีแผนที่อีกอันว่ะ
อืม
ต้องเอาแผนที่มาใส่เหรอ
แผนที่ดู
อ๋อแผนที่กันใช่
อ๋อเออโอเค
แผนที่ แผนที่เอาจากไหน
กูกดอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะ มันแผนที่อันเดียวกันนี่หว่า ไม่สิมันกดอะไรไม่ได้
แผนที่เอาจากไหนอะ
บั๊กปะเนี่ย
วะ
บั๊กเหรอโอ้ย
มันบักเพราะว่าผมนั้นมีหัวกะโหลกแล้วผมตายไงล่ะ
ทำไงดีอะทีนี้
เฮ้อ ยังไง
โอเค ต้องเก็บมา part สองอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ้ยไอ้เหี้ย กูตกใจหมด
อะไรอะไรอะไร
เอ้ยเจอหัวกะโหลกหมาว่ะ แต่ว่าเก็บไม่ได้ หรือเปล่าหรือว่า
ตรงไหนตรงไหน
กระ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 
ผมเจอหัวกะโหลกแต่เก็บไม่ได้
กระ กระท่อมอีกอันหนึ่งกระท่อม ใช่ป่าวะออกมาดูกัน ใช่เป็นบ้านอีกหลังนึงอะ
เป็นก่อนไปขอรีฟิลก่อนก็แล้วกัน
เออมันมันรีตัวได้นี่หว่าอ่ะไม่ได้ ทำไมมันรีไม่ได้วะทำไมแกะแม่งรีได้วะ
เนี่ย มีหัวกะโหลกอีกอันนึงอยู่ตรงเนี้ยด้วย
ตอนเนี้ยแผนที่โคตรบังเลยทำไงวะเนี่ย
อยู่ไหนอะเอาแผนที่จากตรงไหน
อย่าอย่าเอาเลยเอาเอาปุ๊บแม่งบั๊กไอ้เหี้ย
พอเลิกเล่นไป
โอเค
ได้ได้อยากได้ได้ไว้ก่อนแล้วดีสุดแล้วบอกมาก่อน
เก็บเก็บไว้ part สองแล้วกัน
บอกมาก่อนแผนที่
เอ่อ
ต้อง
แผนที่มันอยู่ไอ้บ้านบ้านที่แกะมันอยู่อะ ในกระท่อมนี่แหละกระท่อมหลังใดหลังนึงเนี่ยลองสุ่มหาดูโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ part สองแล้วกันดูเหมือนว่าเกมมันจะ bug เก็บมาปุ๊บแม่ง bug เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ไอ้บังธรรมดาแบบโคตรโคตรโคตรแม่ใหญ่